เรามา นี่ไหนอ๋ออยู่ไหน เกมกันอ่ะส่งให้ทางณิชาส่งให้แม่นะ ณิชาส่งให้แม่ส่งให้แม่ส่งให้แม่ต่อ เย้ มาแล้ว ส่งให้มา หมูณิชาแกะ เก่งจังเลย เอาใหม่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  อีกรอบนึงอันนี้เดี๋ยวจะส่งให้ณิชานะอ๋อณิชาดู อู้ ณิชาส่งให้แม่ ส่งให้มา เร็ว ส่งให้มา เย้ไฟไฟ ไฟ เย้
ไป ไป มาเลย
ถ้าร้องเพลงก่อนร้องเพลงอะไร นะร้องเพลงอะไรกัน
น้ำเล่นน่ะ
อยากเล่นน้ำป่ะ
เล่นน้ำเหรอ
ป๊าป๊าอยากเดี๋ยวมาดู ว่าณิชาอยากเล่นน้ำนี่น้ำนี่น้ำมีน้ำมีอะไรบ้าง
น้ำเอง
ไหนอะน้ำอะ โอ้โห
ไปเล่นน้ำกันดีกว่า
ดูสิ
ไปไหม
บรรยากาศ สวยงาม อย่างนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
บึง บึง
นี่ เรียกอะไร
บึงที่เอาไว้ทำการเกษตร
นี่บึงการเกษตรทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ เวลาที่ไม่มีน้ำทำการเกษตรก็จะเอาน้ำจากบึงนี้แหละ เขาขุด ทำคลองทำบึง ไว้ทำการเกษตรของคนต่างจังหวัดคนในหมู่บ้าน
ไหนร้องเพลงอะไรนะ จาดีจ้าดีดีดีใช่ร้องไง ร้องไงนะร้องไงนะ อุ้ย ไม่ใช่ละ เอามาให้ป้ากินหน่อย อ่ะ ยังไงให้ป้าหน่อย ป้าปีชักชิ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 ก หือ โอ้ ณิชาให้น้องน้องอ่ะณิชาให้น้องอ้ำเหรอให้เพื่อนๆทุกคนอ้ำเนาะ
ปรบมือเก่
ปรบมือเหรอ
ง
ลา